ยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็มาเห็นคลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย วันนี้น้องจ๊ะจ๋าขออัปเดตคลังรีโวของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้โอ้โหมาเป็นกระบวนนะคะ มาเป็นขบวน มาเป็นแก๊ง มาเป็นพวกนะคะ เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแคปไม่ว่าจะเป็น4ประตูยกสูงตัวเตี้ยนะคะ วันนี้มีมากกว่ากี่คันเอ่ยตอนนี้โอ้โห10 กว่าคันเลยนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้ขออัปเดตเป็นคลังเลยนะคะ เอาใจคนที่กำลังมองหารถ Toyota REVO สีบรอนซ์เงินนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่สวยแล้วก็พร้อมใช้งานจริง ๆนะคะสำหรับรถ Toyota REVO ของเรานะคะ มีให้เลือกเยอะจริงๆ ไม่ได้โกหก ไม่ได้จกตา อันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นยังไม่รวมโกดัง 1 ยังไม่รวมโกดัง 2 ยังไม่รวมโกดัง 4 นะคะ แต่ตัวนี้เป็นโกดัง 3 เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะ4x4 ก็มีนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋านะคะ ตัวนี้นะคะบอกไว้เลยว่าเป็น 4 ประตูตัว Prerunner สภาพสวยนะคะ เดิมมากนะคะ ตัวนี้น่าใช้งานจริงๆ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะคะ คันนี้น่าสนใจขนาดไหนกันเอ่ย เรามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวขับ 4 หรือว่าตัวออฟโรดนั่นเองนะคะ เป็นปี 2017 4 ประตู Prerunner นะคะ ขับ 4 diff lock นะคะ เป็นตัว 2.8 นะคะ ตัวจี้ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 759,000 บาท ไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลนะคะ เป็นรถขับ 4 ตัวยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจใครต้องการตรงสเปคท่านไหนหรือไม่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สีบรอนซ์เงินสภาพพร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ สวยหล่อมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ใหม่มากนะคะ ใครที่สนใจใครรอดูอยู่ แล้วก็ ตั้งคำถามให้ตัวเองว่าจะออกรถเมื่อไหร่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็มาอัปเดตเป็นครั้งให้ดูกันเลยนะคะ เพื่อจะตอบโจทย์แล้วก็ถูกใจนะคะ หรือว่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ฟังก์ชันตัวนี้ให้เต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multi ปุ่ม Engine Start นะคะ กล้องมองถอยหลังมี Carry Boy ให้ นะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากเลยสวยใหม่ตัวนี้ได้ยางนะคะ ปี 2000 เท่าไหร่เอ่ยนะคะ ได้ยางปี 2020 นะคะ ได้ยางปี 2020 พร้อมใช้งานยาวๆเลยนะคะ ทั้ง 4 ล้อนะคะ นี่คือสภาพด้านหลังนะคะ ของล้อหลังนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะไปไวๆ แล้วก็จะให้ดูข้อมูลคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่สนใจอยู่เนาะจ๊ะจ๋าจะรีวิวคร่าวๆให้ดูนะคะ เป็น ทีละคันแล้วกันนะคะ ถ้าจะเจาะลึกนะคะ ภายนอกภายในเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็นรายคันให้ดูอีกทีนึงสำหรับ FC คนไหนที่ชื่นชอบในแบรนด์ Toyota REVO นะคะ ซึ่งครั้งตอนนี้นะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าอัปเดตให้ดูก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเลยทั้งหมดนะคะนะคะคันแรกผ่านไปนะคะ ตัวนี้ปี 2017 เกียร์ออโต้ 2.8G 4x4 ราคา 759,000 บาท ฝากไว้ด้วยนะคะ 1 คัน แล้วก็คันต่อมาคันที่ 2 ของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแคปขออภัยค่ะ เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ตัวเตี้ยตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะคะล็อตนี้ที่เข้ามาจะเป็นล็อตของธกสแล้วก็ของ AIS นะคะ แต่ตัวนี้นะคะบอกไว้เลยว่าปลดประจำการจากหน่วยงานธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 2.4e ปี 2016 ตัวนี้นะคะเป็น 4 ประตู ตัวเตี้ยเกียร์แมนนวลเชื้อเพลิงดีเซล แต่ว่าผ่อนเริ่มต้น 8,000 นะคะโฉมนี้ผ่อนเริ่มต้น 8,000 ฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องมีเงินออกรถก็ซื้อได้นะคะ แต่ดูก่อนนะคะ สภาพรถที่เราจะจ๋าให้เห็นนะคะ ว่าใหม่ขนาดไหนนะคะ ไม่ได้โกหกเลย คันนี้นะคะ รอเปลี่ยนป้ายนะคะ รอเปลี่ยนป้ายรอเอาป้ายทะเบียนมาใส่ให้นะคะ เพราะว่าตอนมาเป็นป้ายต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวรอเอาป้ายทะเบียนกรุงเทพมาใส่ให้นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 14 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 465,000 บาท ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้รถ 4 ประตู เกียร์แมนนวลไว้ใช้งานผ่อนก็ถูกแถมได้หลังคาแคลรี่บอยมี liner ให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะล็อตนี้ข้อดีของรถ เช่าของหน่วยงานนะคะ ก็คือจะ มีการเช็คระยะตรวจระยะนะคะ ตลอดทุก 1 ปีนะคะ คือการจะมีการเช็คศูนย์ เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ สภาพรถดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สภาพนี้คือเดิมๆนะคะ รถทุกคันจะไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุ จะไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำนะคะ สภาพรถสวยงามขนาดนี้นะคะ อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ บอกเลยว่า ถ้าล็อตนี้หมดแล้วนะคะ ถ้าล็อตนี้หมดแล้วก็คือหายากแล้วนะคะ จะหาได้ที่ไหนนะคะ4ประตูสภาพสวยขนาดนี้ แต่ว่าผ่อน 8,000 ต้องมาที่บริษัทเพชรยนต์แล้วก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าเท่านั้นเลยนะคะ นี่คือสภาพล้อนะคะ ถึงจะเป็นรถปี 2016 แต่ว่าลูกค้าดูสภาพรถก่อนนะคะ อันนี้คือล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ จะไม่มีรอย แตกรอยร้าวรอยขูดนะคะ แล้วก็ได้ยางปี 20 นะคะ4ล้อเลยนะ ได้ยางปี 20 4ล้อ แล้วก็ยางของดันลอปด้วย ดอกยางลึกๆนะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกยาวๆเลยนะคะ สภาพรถเดิมๆ สภาพใต้ซุ้มล้อขนาดนี้นะคะ แล้วก็ทางบันไดทางขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ทางหน่วยงานเขาติดตั้งเพิ่มเติม เพราะว่าถ้าเป็นตัวเตี้ยแล้วโดยปกติจะไม่มี บันไดทางขึ้นมาให้นะคะ ถ้าไม่ชอบลูกค้าก็สามารถถอดออกได้นะคะ เป็นความห่วงต้องการของลูกค้าได้เลย แต่มีไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะคะ ก็สะดวกสบายกันไปอีกนะคะ แรงหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะได้มาในส่วนของกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้างแล้วนะ ตัวนี้นะคะ ฟิล์มใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ สภาพรถสวยเดิม Carry Boy สามารถใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นที่กุญแจล็อกนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย ถ้าลูกค้าอยากติดแอร์เพิ่มเติมก็สามารถทำได้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ แต่ความเดิมของเราที่มีให้นะคะสำหรับลูกค้าอยากตัดสินใจก็คุ้มแน่นอนนะคะคันนี้ บันไดทางขึ้นนะคะ ด้านหลังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่คือสัญลักษณ์ตัว E นะคะ เป็นรถเดิมจริงๆนะคะ รถเดิมโรงงานเลยที่เราจะจ๋าอยากรีวิวให้ดูนะคะ รถเดิมโรงงานจริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะอันนี้คือผ่านไปอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคา 465,000 บาทนะคะ คันนี้นะ ก็เป็นปี 16 ได้รถเกียร์แมนนวลเครื่องเชื้อเพลิงดีเซลไปใช้งาน แล้วก็ได้รถสภาพเดิมๆผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 นะคะ สวยงามมาก ใครอยากให้รีวิวรายคันเข้ามานะคะ เจาะจงเข้ามาเลยทัก add ไลน์ส่วนตัวมาคุยกันได้เลยนะคะแล้วก็มาอีกหนึ่งคันนะคะ ก็เป็นตัว4x4 เหมือนกันนะคะ เป็นตัว 4x4 เหมือนกันตัวนี้ก็ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ไปเช่นกันนะคะ มี 2 คันให้เลือกนะคะ ตัวนี้ทะเบียน 4110 นะคะ ตัวนี้ปี 2017คันนี้เป็นปี 2017 ตัว 2.8G ขับ 4 เกียร์ออโต้ ราคา 759,000 บาทเหมือนกัน เหมือนคันแรกที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไปที่ต้นคลิปนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ สภาพสวยเดิมนะคะ ได้ไฟ multi ได้ไฟ daytime running ได้ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเดิมสวยใหม่ทั้งหมดนะคะ สีนี้ก็สีเดิมสีโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆ ต้องรีบเลยนะคะ FC คนไหนที่เห็นคลิปนี้ต้องรีบตัดสินใจเลย เพราะว่าล็อตนี้หมดแล้วบอกเลยว่าหายากแล้วก็ราคาจะไม่ลงนะคะ บอกเลยราคาจะไม่ลง ดีไม่ดีอาจจะแพงกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าหายากปุ๊บของไม่ว่าแต่จะเป็นสิ่งของเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นรถหรือบ้านนะคะ ถ้าเป็นของชิ้นที่หายากแล้วนะคะ ราคาจะสูงขึ้นนะคะ อันนี้น้องจ๋าบอกไว้ก่อนเลย ออกรถตอนนี้ไม่ได้ใช้เงินดาวนะคะ ไม่ได้ใช้เงินดาวก็คือฟรีดาวได้เลยนะคะ ฟังก์ชันก็เหมือนเดิมให้ไฟถอยหลังให้กล้องถอยหลังให้ Carry Boy นะคะ ตัวนี้มี liner ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มี liner ให้เรียบร้อยแล้วฟิล์มก็ติดให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ คันนี้ก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งสเปคเหมือนกันหมดนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ กับคันแรกที่น้องจ๋ารีวิว ก็คือสเปคจะเป็นตัว 2.8 ตัว G เกียร์ออโต้ Prerunner ขับ 4 นะคะ แต่จะต่างกันแค่ทะเบียนแล้วก็เข็มไมล์เท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะเข็มไมล์อยู่ที่ 128,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ 128,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยเหมือนกันนะคะ ในส่วนของ REVO คันนี้ปี 16 เหมือนกันนะคะล็อตเดียวกันเหมือนคันที่ 2 ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเลย คันนี้นะคะ ราคา 465,000 บาทเหมือนกัน 460,000อ่ะขออภัยค่ะ พูดผิดนะคะ คันนี้ราคา 479,000 บาททำไมถึงแพงกว่าคันที่2คะน้องจ๊ะจ๋าเพราะว่าคันนี้ไมล์น้อยกว่านั่นเอง คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลนะคะ ไมล์160,000 กิโลเป็นปี 2016 2.4 ตัว E ได้รถสวยสภาพเดิมนะคะ ทะเบียนนี้ 525612 นะคะ ใครสนใจใครอยากได้มาดูรถตัวจริงเลยดีกว่านะคะ รถมีเป็นคลังมีตัวเลือกให้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็รีบๆตัดสินใจเลยนะคะ หาที่ไหนสวยขนาดนี้นะคะ หายากแล้วนะคะ ต้องมาที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นเลย อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวคร่าวๆให้ดูนะคะ ถ้าอยากดู สภาพเดิมๆอีกก็มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะ อันนี้คือสภาพภายในนะคะ ก็เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวเดี่ยวรายคันให้ดูอีกทีนึงสำหรับคนที่อยากดูภายในแล้วก็รายละเอียด ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆที่จอดอยู่โกดัง3ของเรา เป็นโกดังรถพร้อมขายแล้วนะคะ แต่ละคันที่จอดอยู่นี่นะคะ เป็นโกดังรถพร้อมขายแล้วนะคะ ตั้งขายได้เลย ลูกค้าซื้อไปปุ๊บสามารถ จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ พระเอกของเราเหมือนกันนะคะ พระเอกของเราเหมือนกันนะคะ เป็นตัว 2.4 Prerunner Cab นะคะ ตรงนี้สามารถ cab สวยนะ ใครบอกว่าไม่สวยนะคะ บอกเลย ใครบอกว่าไม่สวยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าเถียงเลย เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าก็ซื้อใช้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปี 2016 ซึ่งราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ลืมบอกเห็นไหมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ ใครที่ประสงค์อยากจะได้รถฟรีดาวน์นะคะ อันนี้รีบมาเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าให้คำตอบได้หมดทุกอาชีพ ให้คำตอบได้หมดทุกเคสนะคะ อยากจะฟรีดาวน์อยากจะซื้อสดยังไงก็มาคุยรายละเอียดกันหน้างานหรือสายตรงมาคุยกันได้นะคะ แต่ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากเห็นรถตัวจริงต้องทำยังไง น้องจ๊ะจ๋าขับไปให้ดูไม่ได้นะคะ ดูผ่านรีวิวได้เลย หรือจะชอบคันนี้ก็ให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ รีวิวรายคันให้ดูเจาะลึกรายคันให้ดูก็ได้นะคะ เปิดใจคุยกันนะคะ น้องจ๊ะจ๋าให้คำตอบได้อยู่แล้วทุกเคสเลย คันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ ราคา 489,000 บาท เป็นตัว Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้ขายง่ายขับง่ายนะคะ แล้วก็ ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาอีกคันนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้รีวิวไปหรือยังเอ่ยตัวนี้ยังไม่รีวิวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปี ตัวนี้เป็นปี 2017 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะคะ Highlander Prerunner นะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่สับขับ 4 นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ขับ 4 แต่จะเป็นในส่วนของ เกียร์ออโต้ยกสูงนะคะ เป็นตัว 2.8 ตัว ขออภัยค่ะ เป็นตัว 2.4 E เป็น 2.4 E Prerunner นะคะ ตัวนี้ตัว E ได้อะไรบ้างนะคะ พวงมาลัย multifunction เบาะผ้าเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 555,000 นะคะ ก็เพิ่มมาจากตัวแคปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ใช้ง่ายนะคะ ก็สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ ก็ออกง่ายเหมือนกัน คันนี้ลูกค้าอยู่ที่รายได้อยู่ที่25,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วนะคะอ่ะยังมีอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีแคลรี่บอยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีแคลรี่บอยนะคะ ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 549,000 นะคะ เป็นตัว 2.4 E Plus เกียร์ออโต้นะคะ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 18 นะคะ ราคาก็เลยอยู่ที่ประมาณ 549,000 นะคะ ตัวนี้ไม่มีแคลรี่บอยนะคะ สภาพเดิมพร้อมใช้งานนะคะ ก็ตัวนี้หน้าสวยหน้าหล่อนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมใส่หน้าล็อกโคมาให้นะคะ ตัวนี้สวย น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะคะ ทะเบียน 3ทบเท่าบใบไม้ 4487 นะคะ คันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้รีวิวเดี่ยวไปแล้วนะคะ ไปหาดูอยู่ในคลิปนะคะ ก่อนๆของน้องจ๊ะจ๋าได้เลย สภาพสวยมากนะคะ คันนี้สภาพสวยเดิมมากนี่เลยนะคะ อันนี้คือสีเดิมนะคะ รถจอดอยู่โกดัง3สีเดิมนะคะ เราจอดในร่มเราจอดดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ไฟท้ายติดกรอบโครเมียมใส่มาให้ด้วยอย่างเท่อย่างหล่อเลยนะคะ แต่เจ้าของเดิมเขาถอดกันชนนะคะ หรือว่าถอดบันไดหลังออกนั่นเอง แต่ไม่มีผลกับการขับขี่แน่นอน ถ้าอยากได้เดี๋ยวจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นบางส่วนนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าได้อัปเดตสต็อกแล้วก็ อัปเดตคลังนะคะ ตัวนี้ให้ดูอ่ะ แถมอีกคันนึงแล้วกันนะคะขอแถมอีกคันนึงนี่เลย แถมอีกคันหนึ่งเป็นตัว TRD นะคะ นี่เลยชุดแต่งสวยมากสีดำนะคะ สีดำนี่สวยงามมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัว REVO TRD Sport นะคะ เป็นตัวปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 669,000 สีดำ4ประตูเกียร์ออโต้ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ตัวนี้ ก็ พร้อมใช้งานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากดูรายละเอียดรีวิวเจาะลึกรายคันก็โทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ สายตรงเลยนะ ค่ะก็ได้ดูรีวิวนะคะ เบื้องต้นไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้น้องจ๊ะจ๋าอัปเดตแบบว่าคร่าวๆให้ดูนะคะ บอกว่าสต็อกของเรานี่เยอะจริง ๆนะคะ ไม่ใช่ว่าโกหกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือก็เป็นสต็อกโกดังของบริษัทเพชรยนต์จริง ๆนะคะ ก็มีหลายคันให้ลูกค้าเลือก มีหลายคันให้ลูกค้า ชื่นชอบนะคะ ทะเบียนหรือว่าเลขไมล์ก็มาจับมาจองมายืนเลือกมาเดินชมได้นะคะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงอยากให้ลูกค้ามาช้อปปิ้งนะคะ เหมือน ซื้อเสื้อผ้าเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ารถของเราเยอะจริงๆนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ที่สำคัญนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะจ๊ะดันทุกเคสเลย ขอแค่อย่าติดแบ็คลิสต์ขอแค่อย่าติดล่าช้านะคะ ของธนาคารหรือเครดิตบูโรนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีช่วยเหลือทุกเคสลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทำยังไงจะเช่าซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์แล้วก็อยากเช่าซื้อกับน้องจ๊ะจ๋านะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีคำแนะนำ แล้วก็คำปรึกษาให้ลูกค้านะคะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์นอกพื้นที่นะคะ ได้โดยที่ลูกค้าสามารถจองมาแล้วรอเซ็นที่บ้านได้เลย แล้วก็มารับรถในวันที่ลูกค้านัดเลือกแบบว่าสะดวกวันไหนนะคะ นัดรับรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลย น้องจ๊ะจ๋าก็จะเตรียมรถรอลูกค้านะคะ หรือทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอยากให้ส่งรถสไลด์นะคะ ตรงนี้เอารายละเอียดเงื่อนไขมาคุยกันเป็นเคส by เคสนะคะ ถ้าลูกค้าเคสไหนบอกว่าไม่สะดวกมาเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะชี้แจงรายละเอียดให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากให้ส่งรถให้นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะอันนี้ที่โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถเยอะแต่วันนี้เจาะจงเป็นคลังของ REVO ที่น้องจ๊ะจ๋าอยากจะ present อยากจะให้ดู อยากจะอัปเดตให้เห็นนะคะว่ามีจริงตัวตนจริง ๆนะคะ จับจองได้ทุกจังหวัด จับจองได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะมีการรีวิวอัปเดตนะคะ รายคันหรือว่าจะอัปเดตสต็อกแบบไหนให้ดูนั้นนะคะ มีให้ดูแน่นอนนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC น้องจ๊ะจ๋าทุกท่านด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ